สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดอ่าคลิป แต่งเพลงอีกคือเก่าครับมื้อนี้ มื้อมื้อมื้อคืนนี่ อ่าฝนตกตั้งแต่เที่ยงคืนสอดเช้ากับ ฟ้าก็ฮ้องตึมต่ำๆก็เลยสิมาเขียนเกี่ยวกับฟ้าฟ้าฝนฝนกินฮอดกินฮอดเนาะ มาพร้อมกันนะครับมาด้นซอยกัน ชื่อเพลงว่า พ่อแม่อะนะพ่อแม่ พ่อแม่ ยังอยู่ ในพ่อแม่ยังอยู่ในใจ พ่อแม่ยังอยู่ในใจเสมอมื้อนี้ก็ สายครับเพราะว่ามาเฮ็ดคลิปสายมีคนจ่มให้บ่เพราะว่ามัน มันก็สิเฮ็ดลวกๆก็บ่ได้คือเก่าครับมันก็แต่แต่ละคลิปคลิปหนึ่งคลิปสองคลิปสามคลิปต่อๆไป มันก็ต้องดีขึ้นดีขึ้นมีเนื้อหามีหยังดีขึ้นมันก็เลย มันก็เลยสิบ่ง่ายคือเก่าแต่ละคลิปต้องคิดต้อง เห็นเป็นง่ายๆแบบนั้นก็ คิดการบ้านไม่เติบครับแต่ที่ไปจังไหนจังไหนเอามาแต่งพร้อมกันเลยนะครับเนาะพ่อแม่ยังอยู่ในใจ อ่ะครับ มาต้นซอยกัน นะครับผมก็เขียนสคริปต์ไว้บางมากมื้อนี้เพราะว่า เอ่อบ่ทันได้ฮอดไหว้พระอยู่ เริ่มเลยครับเนาะ สัญชาตญาณ สัญชาติเนี่ยมันเขียนยากๆสัญชาตญาณนี่มันเขียนจังไดสัญชาติ โอ้ยใส่แหวนเอ้า แหวนออกก็หนักแหวน นะครับเด้อ กล้องคือบ่ดีนะครับมื้อนี้ สัญชาติ สัญชาตญาณยออานยาน สัญชาตญาณเท่านี้บ่เอา สัญชาตญาณ บอกทั้งบ้านเข้าสู่หน้านา สคริปต์ก็บางมากมื้อนี้ต้องแก้ไปนำบอก อ่าบอก ทั้งบ้าน บอกทั้งบ้าน เข้าสู่ หน้านาหน้าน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 า โอ้หน้านาอ่ะไปซะก่อนนะแต่งซอยกันครับควายหนุ่ม ที่ พึ่ง ที่พึ่ง ควายหนุ่มที่พึ่งซื้อมา คาดไถนา ยังเป็นเรื่องใหม่ <laughs> โอ้ยฝีมือฝีมือเห็นไถนาแต่สมัยโบราณบ่เนาะค่ะเนาะ คาดคาด คาดไถ คาดไถนายังเป็นคาดไถนายังเป็นเรื่องใหม่มื้อนี้สคริปต์บ่แข็งเนี่ยครับมื้อนี้เรื่องใหม่บ่เขียนสคริปต์ไว้บางมากอย่าว่ากันครับเอาไปกะพยายามใส่ได้หาที่สุดสัญชาตญาณบอกทั้งบ้านเข้าสู่นานาน้อยนะเข้าสู่เข้าสู่นานะควายหนุ่มที่เพิ่งซื้อมาคาดไถนายังเป็นเรื่องไงหนังต้องแอกหนังต้องแอกกับเก่า <laughs> โอ้ยหนังต้องแอกถึงผู้ใดรู้จักว่าเนาะสมัยปัจจุบันนี่เออคือเขียนเก่าแต่เนาะผู้เขียนอะไรเขียนเรื่องเก่าคือจังผู้เขียนกันเนาะหนังต้องแอกหนังต้องแอกกะเก่าหนังต้องแอกกะเก่าอีพอกะเฒ่าสิเฮ็ดจังไดอีพออีพอกะเฒ่าอืมสิเฮ็ดอีพอกะเฒ่าสิเฮ็ดจังไดไดเขียนได้ไดดอยไดดอยไดไดอีพอกะเฒ่าสิเฮ็ดจังไดอ้าวไดไดไดไม่รสรสรสชาติรสชาติแบบนี้เนาะครับเนาะรสชาติการฝึกสคริปต์บางมากมันต้องแก้ไปน้ำเกือบห้าสิบห้าสิบรสชาติการฝึกควายใหม่เมื่อยหลายอีพอแล้วว่าเมื่อยเมื่อยเมื่อยหลายเมื่อยหลายเมื่อยหลายอีพอแล้วว่าไปแล้วครับบทที่หนึ่งครับได้แล้วบทที่หนึ่งบทที่สองสมองกำลังเลื่อนครับสคริปต์บางสองครับอ้าวควายตื่นควายตื่นตะเลิดตะเลิดเขียนมันมีมโนครับผู้ใดผิดกระทักมาเด้อควายตื่นตะเลิดแม่นบ่ครับเออตะเลิดมันบ่ใครได้เขียนเป็นรูปปานนี้ควายตื่นตะเลิดควายตื่นตะเลิดก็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 ย่อมกะก็ย่อมกะเกิดก็ย่อมกะกะเกิดก็ย่อมกะเกิดการก็ย่อมกะเกิดการก็ย่อมกะเกิดการควายตื่นตะเลิดก็ย่อมกะเกิดการเสียหายเออคาดคาดคาดไถ หัก ขาหักต้องทำใหม่ ไผสิเคยเห็นคันไถสมัยเก่าบ่เนาะครับอืมคือเห็นแต่ในรูปซะบ่เนาะคนสมัยปัจจุบันนี่ครับค่าไถหักต้องทำใหม่ กะ กะต้อง ใช้ กะต้องใช้ ก็ต้องใช้เวลาต้องใช้เวลา อ่า ฝนไหม ฝนไหมอีแม่ ฝนไหมอีแม่สอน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 เอาสอน ฝนไหมอีแม่สอนหวก ฝนไหมอีแม่สอนหวก หมกใส่เห็ดปวกพ้นนะ ผู้เขียนก็คือร่างโค้งสคริปต์ไว้ง่ายพวกเนาะหมกใส่ โอ้ยหมกใส่ เห็ดเห็ด หมกใส่เห็ดปวก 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 หมกใส่เห็ดปวกพ้นนะ บ่ มี ชูรส บ่มีชูรส บ่มีชูรสน้ำปลา บ่มีชูรสน้ำปลาโอ้สมัยก่อน ผู้ใดมีเงินซื้อผงชูรสน้ำปลานี่ ถือว่าถือว่ามีกินเติบอะนะ อ่าบ้านนอกสมัยปีในนะแต่ก่อนเนาะไผสิมีผงชูรสมีน้ำปลายี่ห้อนั่นนี่นั่นเอามาปรุงอาหารถือว่าบ้านนั้นมีฐานะดี มีคนส่งเงินส่งหยัง ส่วนมากนี่สมัยก่อนนี่ใส่เกลือเพราะว่าเฮ็ดหยังเกลือนี่คือคือเป็นสิ่งที่ล้ำค่าทองคำเลยสมัยก่อนเด้อ บ่มีน้ำปรุงน้ำปลาให้ซื้อมันบ่แพงแต่ก็บ่มีเงินซื้อ นะ บ่มีชูรสน้ำปลาเอาเกลือขยำเข้ากันเอาเกลือ เอาเกลือขยำยำยำเอาเกลือขยำเอาเกลือขยำเข้ากันเอาเกลือขยำเข้ากันอ่ะ ได้แล้วท่อนที่สอง ที่สามเนาะ คำมาแสงไหล คำมา เอา แสงไหลก็ใส่สลูคำมาแสงไหล คำมาแสงไหล พอโอ้ พอรีบ พอรีบรีบ ไป จูง พอรีบไปจูงควายลาว พอรีบไปจูงควายลาว แม่กะแม่ กะหาบ แม่กะหาบ แม่กะหาบ กะตา กะตา แม่กะหาบกะตาเข้า มื้อนี้อาจจะบ่ละเอียดคือซุมื้อนะครับ มื้อนี้สคริปต์บางมากแม่กะหาบกะตาเข้าฟ้าว อีกมือ อุ้มเฮากลับบ้าน อีกมือ อีกมือเดี๋ยวนะครับโอ้นั่น เดี๋ยว อีกมือ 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 อุ้ม เฮา กลับบ้านอีกมืออุ้มเฮา อีกมืออุ้มเฮากลับบ้าน เว้าภาษาห่วงใย เว้า ภาษา เว้าภาษาห่วงใย ใส่ใจซึ่งกันและกัน ใส่ใจ ใส่ใจซึ่ง กัน ใส่ใจซึ่งกันและกันจบแล้วเนาะครับบัดนี้ สมองมันสิถ้ามันต่อเนื่องหลายมันก็สิบ่ไหวสคริปต์บางใส่ใจซึ่งกันและกัน แม่อุ้มลูกจนฮอดบ้าน แม่อุ้ม ลูก จน แม่อุ้มลูกจนฮอดบ้าน มันเป็นตำนาน มันเป็นตำนานไปไหนนะบัดนี้ มัน มันเป็น มันเป็นตำ มันเป็นตำนาน มันเป็นตำนานสุสานฝังใจ สุสาน มันเป็นตำนานสุสาน ฝังใจ <laughs> สุสานพะนะ คือคำนี้มา <laughs> เอาเอาไปซะก่อนพญานาคแก้วสุสานก็เอาบทที่สี่เดี๋ยวสิบ่จบครับสมองกำลังไป เสียงฟ้าฮ้องตึง เสียง ฟ้าห้องห้องห้องหูพี่น้องเสียงฟ้าห้อง เสียงฟ้าห้องตึงใจโยงถึงอีพ่ออีแม่ ใจ โยงถึง ใจโยงถึงอีพ่อ ใจโยงถึงอีพ่อ ใจยงถึงอีพ่ออีแม่ เฮ้อ ใจยงถึง โอ้เดี๋ยวมันสิต่อไปมันสิสัมผัสยากลบซะก่อน เขียนแล้วลบมือเดียว อืมอืมใจถึงอีแม่ เออถ้าลงแม่มันสิสัมผัสไปยากยงใจยงถึงอีแม่อีพ่อ พอ เนี่ยมันยังพอไปได้ คงเฒ่าหลงหลายกระดอ คง คงเฒ่า หลง คงเฒ่าหลงหลาย คงเฒ่าหลงหลายกระดอ แฮงบ่พอสิเดินตามไถ แฮง บ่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 พอพอพอแฮงบ่พอแฮงบ่พอสิ เดิน แฮงบ่พอสิเดินตามไถ ส่งเงินส่งเงินไปซื้ออยู่ซื้ออยาก ส่งเงิน ส่งเงินให้ ส่งเงินให้ซื้ออยู่ ซื้ออยู่ ซื้ออยาก ส่งเงินให้ซื้ออยู่ซื้ออยาก ส่งเงินให้ซื้ออยู่ซื้ออยาก ฝาก ฝากความ ฝากความว่า คิดถึง โอ้บ่พอตัวนี้ฝากความคิดถึงหลาย ฝากความฝากความว่าคิดถึงหลาย พ่อแม่ยังอยู่ในใจ อ่ะสิจบแล้วโอ้ยพ่อแม่ พ่อแม่ ยังอยู่ พ่อแม่ยังอยู่ พ่อแม่ยังอยู่ในใจถึงอยู่ไกล ยังฮักเสมอ ถึง อยู่ไกล ยังฮัก อ้าวครับ จบถึงอยู่ไกลยังฮักเสมออ้าวจบแล้วครับบัดนี้ด้นด้นเนี่ยนะครับไปตามลูกสัมผัสซื่อๆเนื้อหามันก็เอามามวนนะแต่ไผอยากเอาไปเกา กะนะครับมาเบิ่งครับเพลงอ่า อ่านมันก่อนนะครับแล้วบัดนี้เด้อ สัญชาติอ่านอ่านซะก่อนจบแล้ว สัญชาตญาณบอกทางบ้านเข้าสู่หน้านา ควายหนุ่มที่เพิ่งซื้อมาคาดไถนายังเป็นเรื่องใหญ่ หนังต้องแอกกะเก่าอิพอกะเฒ่าสิเฮ็ดจั่งใด รสชาติการฝึกควายใหม่เมื่อยหลายอีพอลาวว่า ควายตื่นเตลิด ก็ย่อมก็ย่อมกะเกิดการเสียหาย คาดไถหักต้องทำใหม่ ก็ต้องใช้เวลา ฝนไม่อีแม่สอนหวกหมกใส่เห็ดปวกโพนา บ่มีชูรสน้ำปลาเอาเกลือขยำเข้ากัน คำมาแสงไรพ่อแม่รีบไปจูงควายลาว แม่กะหาบกะตาเข้าเฝ้า อีกมืออุ้มเฮากลับบ้าน เว้าภาษาห่วงใยใส่ใจซึ่งกันและกัน แม่อุ้มลูกจนฮอดบ้านมันเป็นตำนานสุสานฝังใจ เสียงฟ้าฮ้องตึงใจโยงถึงอีแม่อีพ่อ คงเฒ่าหลงหลายกะด้อแฮงบ่พอสิเดินตามไถ ส่งเงินให้ซื้ออยู่ซื้ออยากฝากความว่าคิดถึงหลาย พ่อแม่ยังอยู่ในใจถึงอยู่ไกลยังฮักเสมอ นี่แหละครับเนาะเป็นเพลงเพราะว่านอนฟังเสียงฟ้ากลางคืนนี่ ฮ้องตึงตึง ตกแต่เที่ยงคืน ฮอดมื้อเช้าถึงเช้าแล้วก็ฟ้าฮ้องแฮงคัก ปีที่แล้วก็ปีนี้ฝนฟ้าพิโรธคักเสียงฮ้องฟ้าคือจัง เพิ่น อ่าสิบอกอีหยังนี่เนาะ เออนี่แหละครับจบแล้วบัดนี้ก็สิใส่ทำนองเอาตัวนี้แหละคร่าวๆไปแล้วครับสิฮ้องไง ฟังเอาเอาตัวนี้เนาะครับเนาะแค่ขยับเสียงขึ้นอีก เอามาใส่ทำนองพร้อมกันนะครับเด้อ โดนแปลงสิแหละบ่ต้องว่าเอาให้มันนั่นหลายแหละครับเอาบ้านนอกบ้านนอกเขานี่แหละ พอได้ฟังกันนี่แหละ เอาขึ้นเลยนะครับเนาะ สัญชาตญาณบอกทั้งบ้านเข้าสู่นานา ควายหนุ่มละที่เพิ่งซื้อมา ขาดไถนายังเป็นเรื่องใหญ่ หนังต้องเอกกะเก่าอีพ่อกะเท่าละสิเฮ็ดจังใด รสชาติการฝึกควายใหม่ เมื่อยหลายอีพ่อเล่าว่าเมื่อยหลายอีพ่อเล่าว่า ควายตื่นตะเลิดก็ย่อมเกิดการเสียหาย ขาดไถหักต้องทำใหม่ ก็ต้องใช้เวลา ฝนไม่ละอีแม่สอนหวกมกเฮ็ดปวกโพนนา บ่มีชูรสน้ำปลา เอาเกลือขยำเข้ากัน คำมาแสงไรพอรีไป จูงควายลาว แม่กะหาบกะเข้าเฝ้า อีกมืออุ้มเฮากลับบ้าน เว้าภาษาห่วงใย ใส่ใจละซึ่งกันและกัน แม่อุ้มลูกจนโหดบ้านมันเป็นตำนานสุสานฝังใจ <coughs> เสียงฟ้าห้องถึงใจโยงถึงอีแม่อีพ่อ คงเท่าลงลายกระโด แห้งบ่พอสิเดินตามไทย ส่งเงินให้ซื้ออยู่ซื้ออยาก ฝากความมาคิดถึงลาย พ่อแม่ยังอยู่ในใจถึงอยู่ไกลยังหักเสมอ สัญชาตญาณบอกทั้งบ้านเข้าสู่นานนา ควายหนุ่มละที่เพิ่งซื้อมาขาดไถนายังเป็นเรื่องใหญ่ หนังต้องเอกกะเก่าอีพอกะเท่าละสิเฮ็ดจังใด รสชาติการฝึกควายใหม่ เมื่อยหลายอีพอลาวา ควายตื่นตะเลิดกะย่อมเกิดการเสียหาย ขาดไทยหักต้องทำใหม่ กะต้องใช้เวลา ฝนใหม่อีแม่สอนหวกมกใส่เห็ดปวกโพนนา บ่มีชูรสน้ำปลา เอาเกลือขยำเข้ากันเอาเกลือขยำเข้ากัน โอ้ โอ้ คำมาแสงไร พอรีไปจุงควายเล่า แม่กะหาบกะตาเข้าเฝ้า อีกมืออุ้มเฮากลับบ้าน เว้าภาษาห่วงใย ใส่ใจซึ่งกันและกันแม่อุ้มลูกจนหอดบ้านมันเป็นตำนานสุสานฝังใจมันเป็นตำนานสุสานฝังใจ เสียงฟ้าฮ้องตึง เสียงฟ้าฮ้องตึง ใจโยงถึง อีแม่อีพ่อ คงเฒ่าลงหลายกะดอ แฮงบ่พอสิเดินตามไทย ส่งเงินให้ซื้ออยู่ซื้ออยากฝากความว่าคิดถึงหลาย พ่อแม่ยังอยู่ในใจถึงอยู่ไกลยังฮักเสมอ พ่อแม่ยังอยู่ในใจถึงอยู่ไกลยังฮักเสมอ ครับเนาะครับเนาะเออลองไปกับอินไปคือกันพูดแต่งกัน <laughs> คลิปนี้สำเนียงนะครับเนาะครับผมครับขอบคุณสุขุสุคนที่เข้ามาฟัง ขอบคุณครับผมกราบขอบคุณครับอยู่ดีมีแฮงสุขุสุคน